อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะเจ้านี่อยู่เกม Rooster Rumble จากค่าย พี จี นะครับ วันนี้มาซัดสล็อตไก่ชนซะหน่อยคุณผู้ชมทุน หกร้อย มาตามสูตรสล็อตนะครับ bet แปดบาทนะครับผม ไป ไป โอ้โห โอเค ยังได้ไหลครับ ได้ไหลอยู่ใช้วายให้หมดหน่อย โอ้ยวายไม่หมด เสียดายครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไร อุ้ย ตีไปไอ้ดำไอ้ขาว ไอ้ดำไอ้ขาวลูกพ่อ คุณผู้ชมครับคือรางวัลก้อนโตมาแล้ว สามร้อยสี่บาท เป็ดแปดบาทมาได้กำไรมาปั้นต่อ โอ้ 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 มาอีกแล้วไหลอย่างนี้ น้องโกก็หวานเจี๊ยบดีครับ โอเค อืม ออโต้ไปอีกสามสิบทีครับ ยังได้ไหลเต็มกระดาน ก็มาดิครับ ลูกพ่อ ฟิตปังฟิตปึง อุ้ย อีกสองสามสี่นะครับ โอ้โห เลขเรียงอย่างสวยคุณผู้ชม เลขเรียง เลขเรียง มาดิ ก็มาดิครับ เต็มกระดาน มาเต็มกระดานอีกแล้ว อู้ ยาฮูดุดันไม่เกรงใจใครเลยนี่ครับ ไก่ชนวันนี้ของผม อื้อหือ ฉีด ฉีดสเตียรอยด์มานะ มันฟิตจัด โดบ โดบวิตามินนาโบสมา <laughs> คึกจัดนะครับ อื้อหือ ทุนมาหกร้อยกำไร โอ้โห กำไรมาโคตรตึงนะ เล่นยังไม่กี่นาทีเอง เพิ่ม bet ไปคุณผู้ชมครับ เพิ่ม bet ไป มาอย่างนี้ก็เพิ่ม bet อย่างให้ว่องไว ว่องไว ลิ้นพัน มาอย่างนี้ก็เพิ่ม bet ไปดีครับ โอเค scatter อีกหนึ่งตัวครับ มึงต้องตกมาแล้วนะ ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ สำหรับ free game คลิปนี้ยังไม่เข้าเลยเวน คุณผู้ชมมีโอกาสลุ้นอีกเยอะ โบขนาดนี้ หกตัว ต้องมีสักตัวหนึ่ง โอ้ยเนาะ มันไม่เข้ามาคุณผู้ชม ไหลไปลูกพ่อ โอเค อือหือ เอ แถวแรกครับ อืม เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะครับ สองร้อยหกสิบสอง บาท จึ๊บ จึ๊บ โอเค ได้ไหล มาดิ อู้ ยาฮู คุณผู้ชมครับ มาอีกแล้ว เก้าร้อยหกสิบสาม บาท สำหรับกำไรที่ได้มานะครับ แป๊บหนึ่งใครโทรมาเนี่ยฮะ อืม ชึบ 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 โอ้โห scatter เข้า free game ด้วยคุณผู้ชม สิบหมุนฟรีนะครับ ที่ bet สิบสอง บาท มา โอเค อีกหกหมุนสุดท้ายครับ เอ้ย หกหมุนสุดท้ายอะไร เหลืออีกหกหมุน <laughs> โอเค คูณสิบสี่แล้วตอนนี้ ไหลดึงตึงเลยลูกพ่อ ตีกันให้มัน เงินรางวัลเมกาไปดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทครับ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายครับ โอ้โห หมดก๊อก เงินรางวัลรวมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม บาท เข้า free game ครับคุณผู้ชมครับ แปดหมุนที่ bet สิบสอง บาทครับ มาอีกแล้วคุณผู้ชม free game โอ้โห ทุนมาหกร้อยแตก สี่พัน แล้วนะครับตอนเนี้ย ก็โคตรดี โอเค สามหมุน จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห โอ้โห หนึ่งหมุนสุดท้ายครับ โอเค สามร้อยเก้าบาท มาดิ อืม ขาดเจแถวแรกคุณผู้ชม เงินรางวัลรวม เอ้ย เงินรางวัลเมกา อีก ห้าแปดห้า ครับที่ได้มา เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ แปดร้อยห้าสิบแปด บาท จึ๊บ จึ๊บ อืม มาอีกแล้วคุณผู้ชมครับเงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วสองร้อยแปดสิบสองบาท โอ้ยกำไรมาเยอะจัดคลิปนี้ฟินจัด โอ้ ถ้ามันเล่นไปของดีจัดเลยคุณผู้ชม โอเค เพิ่ม bet ไปเลยคุณผู้ชม bet ยี่สิบนะ สวย อือหือขาด scatter อีกหนึ่งตัวครับ อือหือขาด A หนึ่งตัว K หนึ่งตัวอยู่ไหนครับ โอ้ยเข้า free game จนได้นะครับ bet ยี่สิบ เจ็ดหมุนยังไง โอ้โห อย่าเงียบคลิปอย่างนี้ใจคอไม่ดีเลย อยากได้กำไรเพิ่มอะครับ น้องโกะอยากได้กำไรเพิ่ม โอ้โห ชึบชึบชึบ ชึบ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  อืม โอ้ยไฮไลท์ทั้งคลิปปะเนี่ยไหลอย่างเงี้ย นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทครับโอ้ย ลิ้นพัน นะครับต้องบริหารลิ้นซะหน่อยอ่า เป็นไงฮะผมผิวไหมอะ อย่างวะ <laughs> เงินรางวัลรวมมาอีกแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย ขัง